ดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2563 ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน การงานที่ทำเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นในขณะนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากงานที่ดูแลลูกค้ารายเล็กอยู่จู่ๆก็มีโอกาสได้รับให้ดูแลลูกค้าเพิ่มมากขึ้นรวมลูกค้ารายใหญ่นับเป็นนิมิตหมายที่ดี งานโปรเจกต์เกี่ยวกับรับการติดตั้งไอทีเกิดความวุ่นวายกับโครงสร้างต่างๆที่ต้องเน้นความเป็นระเบียบและต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมในการเริ่ม สำหรับงานหรือองค์กรที่เปิดรับสมัครแต่ต้องสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้าในหน่วยงานต่างๆที่เปิดรับหากมีความพร้อมโอกาสสมหวังสูง งานอีเวนท์ที่ต้องออกตามสถานที่ต่างๆเพื่อจัดแคมเปญขอบคุณลูกค้ามีงานต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆแต่งานที่เกี่ยวกับการติดต่อและเจรจาซื้อขายยังคงมีลูกค้าต่อเนื่องทั้งลูกค้ารายย่อยและรายใหญ่พอสมควรสำหรับสภาวะเศรษฐกิจเวลานี้ หรือผู้ที่คิดเล็งหางานใหม่แม้จะได้งานใหม่แต่โอกาสความก้าวหน้าก็ใกล้เคียงกับที่เดิม การเงิน ยังคงหมุนวนได้ดีมีความมั่นคงเนื่องจากรายได้ส่วนหนึ่งมาจากรายได้พิเศษที่ทำอยู่บวกลบแล้วยังมีโอกาสได้นำส่วนหนึ่งออมเป็นกองทุนสะสมไว้เพื่อความมั่นคงได้ดีกว่าการลงทุนอื่นๆโชคลาภลาภลอย จะไปหวังเงินล้านก็ค่อนข้างยากแต่ถ้าคิดเสี่ยงโชคก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆความรักคำว่าครอบครัวแม้จะอยู่กันมานานด้วยความรักความเอาใจใส่สม่ำเสมอจู่ๆกลับมีปัญหาเกิดขึ้นควรต้องใช้ความใจเย็นร่วมกันแก้ไขถึงปัญหาที่เกิดขึ้นย่อมผ่านปัญหาได้แน่นอน บางครอบครัวที่เฝ้ารอทายาทมานานแม้จะไปบนบานขอพรจากสถานที่ต่างๆที่มีผู้แนะนำก็ยังไม่สมหวัง นาทีนี้อาจจะต้องพึ่งพาหรือปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด สำหรับคนโสดไม่ควรเร่งรีบดูไปเรื่อยๆก่อนสุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก สายตาความดันอุบัติเหตุกล้ามเนื้ออักเสบ ผู้สูงอายุต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองอุดตัน หัวใจเบาหวานขึ้นสูงมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลกะทันหัน การทำบุญเพื่อเสริมดวงบริจาคร่วมบรรพชาภาคฤดูร้อนบริจาคร่วมเลี้ยงเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ จังหวัดเชียงใหม่หรือไหว้พระวัดมหานภารามวัดกู้วัดอรุณ